นี่คือตัว Secret ที่มีราคาแพงที่สุดใน Pet Simulator X ครับ ราคาของมันสูงถึง 3.5 trillion ครับ และวันแรกที่เกมได้อัปเดตโลกใหม่อย่างยีทเวอร์เข้ามานะครับ ได้มีคนนำไปทำเป็น Dark Matter และตั้งราคาขายอยู่ที่ 6.3 trillion ครับ ตั้งราคาเวอร์ๆมั่วๆแบบนี้ใครๆก็ตั้งได้ครับ แต่ไม่ใช่สำหรับเจ้า Toilet Cat ตัวนี้ครับทุกคน เพราะ 6.3 trillion นี้มีคนยอมจ่ายซื้อจริงๆนะครับผมทุกคนไม่อยากจะเชื่อครับ แต่ก็ต้องเชื่อ เพราะผมเห็นคนดึงต่อหน้าต่อตามาแล้วครับ บ้าไปแล้วครับผมทุกคน 6.3 trillion มันเป็นจำนวนเพชรที่เยอะมากๆนะครับผมกว่าเราจะเก็บได้แต่ละ trillion เนี่ยเหนื่อยมากๆนะครับทุกคนและนี่ 6.3 trillion ครับเก็บแค่อีกครึ่งเดียวเท่านั้นเราก็จะได้ไททานิกแล้วนะครับ และทำไมหลายคนถึงยอมจ่ายเงินแพงๆ เพื่อซื้อเจ้า Toilet Cat ตัวนี้ทั้งที่เรารู้อยู่แก่ใจเลยครับ ว่าเมื่ออัปเดตนี้มาอัปเดตใหม่ก็ต้องมานะครับผมและเจ้า Toilet Cat ตัวนี้ก็จะเป็นเพียงอดีตนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าตำแหน่งจะอยู่ไม่นาน แต่ตำนานจะอยู่ตลอดไปครับผมสำหรับเจ้า Toilet Cat ตัวนี้ สาเหตุที่คนยอมจ่ายเงินแพงๆก็เพราะของรางวัลตรงนี้นะครับผมของรางวัลเนี่ยมันล่อหน้าล่อตาล่อใจเราซะเหลือเกินนะครับทุกคนมีจำนวนจำกัดนะครับผมเราจะต้องติด top board ตรงนี้นะครับผมของรางวัลสุด exclusive รอเราอยู่นะครับนี่จึงเป็นสาเหตุที่ผู้คนยอมจ่ายเงินแพงซื้อเจ้า Toilet Cat ตัวนี้ครับและอีกอย่างหนึ่งครับแม้อัปเดตนี้จะไปแล้วก็ตามครับผมแต่สำหรับเจ้า Toilet Cat นี้มันถูกออกแบบมาดีแล้วจริงๆครับเชื่อผมเลยครับว่าเจ้า Toilet Cat ตัวนี้ตัว Secret รูปแบบนี้เนี่ยมันถูกออกแบบมาดีแล้วจริงๆครับก่อนหน้านี้ครับแบบที่เราเห็นครับผมของทุกๆการอัปเดตนะครับตัว Secret มาแล้วยังไงอ่ะเราก็รู้ดีอยู่แล้วนะครับผมว่าเดี๋ยวราคามันก็ตกครับผมแต่ไม่ใช่สำหรับเจ้า Secret ตัวนี้นะครับ Toilet Cat ราคามันตกก็จริงครับทุกคนแต่ราคาของมันนั้นจะไม่ตกต่ำกว่า1 trillion อย่างแน่นอนครับ Crystal Shop เว็บเติม Robux rate สุดคุ้ม มีบริการ map Pet Simulator X ทั้ง gem ไข่สัญยักษ์และ game pass นอกจากนี้ยังมี toy code ของแต่งตัวสุดฮิตอีกด้วย ส่งเร็วทันใจปลอดภัยแน่นอน ลิงก์เว็บและเพจอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เพราะจำนวนที่ออกมันน้อยมากๆนะครับทุกคนจำนวนของมันเนี่ยแทบจะอยู่ระดับเดียวกับฮิวผมคิดว่าอยู่ระดับเดียวกับฮิวหลายๆตัวเลยนะครับผมมันไม่ใช่ว่าจะออกกันง่ายๆนะครับในการสุ่มนะครับเอาแค่ fireball เนี่ยสุ่มให้มันได้ก่อนเถอะนะครับผมยังสุ่มไม่ได้เลยนะทุกคนไอ้ที่เห็นผมมีเนี่ยผมก็ไปซื้อมาเหมือนกันนะครับอัปเดตนี้ถือว่าเป็นอัปเดตที่สมบูรณ์มากๆนะครับผมแล้วก็มีคนเล่นที่มากกว่าเดิมเยอะเลยนะครับก็เป็นรูปแบบใหม่นะครับในเกม Pet Simulator X ครับผม แต่จะบอกว่าสมบูรณ์ซะทั้งหมด perfect เลยก็ไม่ได้นะครับ มันจะมีจุดที่ผิดพลาดเล็กๆน้อยๆที่เราเห็นกันอยู่ครับผมในเรื่องของร้านค้านั่นเองครับทุกคน ผู้พัฒนาเนี่ยเขาพลาดตรงนี้ไปนะครับในการอัปเดตครับณปัจจุบันนี้ร้านค้าถูกนำออกไปแล้วนะครับผมคอยมาหลายชั่วโมงเลยแหละ แล้วก็หลายรอบมากๆนะครับ แต่ก็ไม่เห็นร้านค้านะ มีเพื่อนๆคนไหนเจอลองคอมเมนต์บอกผมไว้ใต้คลิปนี้หน่อยนะครับ แต่เท่าที่ผมดูเนี่ยไม่เจอเลยนะครับทุกคนวันแรกที่อัปเดตเข้ามาเนี่ยโอเค คุณยังสามารถซื้อตัวพวกนี้ได้จากร้านค้าอยู่ จะบอกว่าเป็นหลุดจากผู้พัฒนาก็ว่าได้นะครับ พอเหมือนผู้พัฒนาเขาคิดได้ว่าเฮ้ยจริงๆมันจะเป็นแบบนี้ไม่ได้นะเขาจึงนำออกไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมทุกคนก็เป็นโบนัสสำหรับคนที่ซื้อได้ไปนะครับผมในช่วงแรกๆนะครับที่อัปเดตเข้ามาภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงนะครับสำหรับคนที่ซื้อไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาฟาร์มแล้วก็คอยสุ่มเอานะครับผมแต่ก็ยังฟาร์มยากอยู่ดีนะครับแม้เราจะมีเจ้าตัวโหดๆอย่างตัว Secret Toilet Cat มานะครับทุกคนเราลองไปดูที่ Trading Plaza กันบ้างดีกว่านะครับว่าณปัจจุบันนี้ตอนที่ผมลงคลิปเนี่ยราคายังอยู่เท่าเดิมหรือเปล่านะครับและค่าพลังของมันนั้นเท่าไหร่กันแน่นะครับปัจจุบันนี้ยังไม่เห็น Secret ที่เป็น Shiny Dark Matter นะครับทุกคนผมคิดว่าราคาเนี่ยแรงมากแน่นอนนะครับเผลอๆเนี่ยอาจจะ 10 ทีไปเกือบ 10 ทีก็ว่าได้นะครับผมอาจจะพูดเวอร์ไปสักนิดนะทุกคนแต่เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะครับ 3.5 trillion ยังอยู่เท่าเดิมนะครับทุกคนแล้วเมื่อกี้นี้ทำไมคนขายเขาเก็บไปแล้วนะครับน่าจะแลกข้อเสนออะไรสักอย่างนะครับพอดีว่าผมวาร์ปมาเป็นจังหวะที่เขาดึงออกจากบูธพอดีเลยทุกคน 3.5 trillion ยังอยู่เท่าเดิมนะครับสำหรับตัวธรรมดาถ้าเพื่อนๆสุ่มได้ราคาอยู่ที่ 120 billion นะครับผมไม่เกิน 200 ครับจะอยู่ประมาณนี้ครับขึ้นอยู่กับร้านนะครับผมแต่สำหรับร้านนี้ถือว่าขายถูกนะ 120 billion นะครับทุกคนบางคนอาจจะมองว่าโหซื้อทำไมราคาแพงสักขนาดนี้นะครับก็แบบที่บอกนะครับผมเขาต้องการที่จะติด top board นะครับผมหรือบางคนเนี่ยเขาไม่ได้คิดแบบนั้นแต่เขาคิดว่าตัวของมันนั้นน่ารักครับผมได้เกริ่นไปแล้วก่อนหน้านี้ครับว่าการอัปเดตนี้เนี่ยมันถูกคิดมาเป็นอย่างดีจริงๆนะครับเจ้าตัว Toilet Cat ตัวนี้มันได้ไอเดียมาจาก Skibidi Toilet นะครับผมคงไม่ต้องบอกนะครับผมว่าไอเดียนี้ได้มาจากใครเพราะว่ามันเห็นกันอยู่แบบชัดเจนมากๆนะครับแม้อัปเดตนี้จะไม่อยู่แล้วนะครับผมแต่ตัวของมันความน่ารักของมันก็สามารถเก็บไว้ได้เราเอาออกมาใส่เล่นได้ทุกครั้งที่มีการอัปเดตใหม่นะครับไม่จำเป็นว่าเราจะต้องซื้อมาไว้ทำพลังเยอะๆแล้วก็ไปฟาร์มอย่างเดียวนะครับผมณปัจจุบันนี้ก็ต้องบอกว่าเรื่องของพลังเนี่ยเป็นเรื่องรองแล้วนะครับเน้นความน่ารักกับเน้นความชอบเป็นหลักจริงๆเพราะเกมมันดำเนินมาไกลแล้วนะครับเราก็จะเห็นมีไททานิกมาตลอดนะครับถัดจากไททานิกก็อาจจะเป็นเจ้ากาแกนทวนนะครับผมที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านี้ว่าตัวของมันนั้นโคตรใหญ่เลยนะครับแต่อันนี้เราจะได้เห็นไหมเราต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับอีกอย่างหนึ่งเลยที่ผมต้องแจ้งให้กับทุกคนทราบนะครับผมว่าผู้พัฒนาเนี่ยเขาได้มีการปรับเปลี่ยนแผนในเรื่องของการอัปเดต Pet Simulator X นะครับตอนแรกที่อัปเดตโลกใหม่อย่าง Yeet World เข้ามานะครับทุกคน ผู้พัฒนาเขาเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนว่าจะอัปเดตทุกๆสัปดาห์สำหรับ Pet Simulator X นะ ทีนี้เขาได้ลบข้อความตรงนั้นออกไปแล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นข้อความอื่นแทนนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะปรับเปลี่ยนแผนยังไงอีกนะครับ เพราะว่าเกมเนี่ยมันใกล้เสร็จแล้วสำหรับเกมใหม่อย่าง Happy Pet Game ครับ มันเหลือแค่ Game Pass เองนิดเดียวนะครับ แล้วก็เหลือแค่รอวันเปิดแค่นั้นนะครับ ก็เลยไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาอัปเดต Pet Simulator X ทุกๆ สัปดาห์เหมือนเมื่อก่อนหรือเปล่า เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ได้ใส่ข้อความไปแล้ว และจู่ๆก็ลบกลับลำซะอย่างนั้นนะครับ เดาไม่ได้จริงๆนะครับผมสำหรับคุณเพชรตันเนี่ยเดาไม่เคยถูกเลยนะครับ กลับมาเข้าเรื่องชักโครกของเราครับทุกคนร้านนี้ขาย 3.65 trillion นะครับสำหรับ buff เนี่ยผมคิดว่าน่าจะไม่มีผลนะครับในโลกของยีดเวิร์นะครับยังไม่มีใครเคยลองเทียบจริงๆจังๆให้ดูเลย แต่เท่าที่ผมลองดูแบบคร่าวๆคิดว่าน่าจะไม่มีผลนะครับผมสำหรับ Rainbow 85 billion ครับตอนนี้ไม่มีร้านค้าแล้วนะครับ ก็คงจะต้องจำใจซื้อแล้วครับสำหรับคนที่อยากได้นะครับทุกคน และอย่างหนึ่งครับ สูตรในการผสมเจ้าตัวนี้ทุกคนเห็นใช่ไหมตัวนี้เนี่ยเป็นตัวระดับ Legendary นะครับในโลกใหม่อย่างโซนยีดเวิร์นะครับทุกคนมันมีสูตรผสมอยู่นะครับ เพื่อนๆสามารถนำสูตรนี้ไปใช้ได้นะครับ สูตรในการผสมนะครับทุกคนให้เพื่อนๆวาร์ปมาที่ Dog World นะครับสำหรับคนที่ปลดล็อกได้แล้วนะ จากนั้นให้เราสุ่มนะครับผมสุ่มเอาเจ้าหมาบาสเนี่ยตัวนี้นะครับทุกคนให้มันได้เยอะๆนะครับผมเพราะว่าเราจะรวมกันเยอะๆเลยนะครับรวมทีนึงเนี่ยใช้ 12 ตัวนะครับผมทุกคนเราก็สุ่มแต่ตู้ golden นะ อย่าสุ่มตู้ธรรมดานะครับผมเพราะว่าถ้าสุ่มตู้ธรรมดาแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็จะต้องเอาไปรวมเป็น golden อีกนะครับก็แนะนำให้สุ่มทั้งทีเนี่ยเน้น golden ไปเลยนะครับผมน้องหมาบาสตัวนี้นะสุ่มเยอะๆเมื่อเราได้เยอะแล้วนะครับผมได้จำนวนพอแล้วตามที่ต้องการให้เราวับไปที่โลกแรกนะครับที่ beach นะครับทุกคนมาโซน beach จากนั้นมาที่ตู้ Fusion Machine ตรงนี้นะครับผมเราก็จะรวมสัตว์นะครับใช้ 12 ตัวในการรวมนะครับผม 12 ตัวน้องหมาบาสจริงๆใช้ 11 ตัวก็ได้นะครับแต่ที่ผมให้ทุกคนใช้ 12 ตัวเนี่ยโอกาสติดมัน 100% นะครับเราก็จะได้เจ้าตัวนี้เป็น rainbow เลยนะครับทุกคนมันก็จะทำให้เรานั้นปาได้ไกลขึ้นที่โลกใหม่อย่างยิตเวอร์นะครับเมื่อเราได้ rainbow แล้วเราก็มาทำเป็น Dark Matter ต่อนะครับผมพลังมันเนี่ยสู้เจ้า Toilet Cat ไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าตัว Toilet Cat มันเป็น secret ครับเป็นตัวที่พลังเยอะที่สุดในโลกนี้นะครับผมแต่มันก็ใช้ได้ดีในการฟาร์มนะครับเพราะมันเป็นตัวระดับ Legendary ในโลกนี้รองจากเจ้า Fireball นะครับเราก็ใช้แก้ขัดไปก่อนนะครับสำหรับคนที่มีงบน้อย มีงบจำกัดนะครับผมใช้ฟาร์มได้เงินเยอะๆแล้วเราค่อยมาสุ่มนะครับถ้าเราสุ่มได้เจ้า Fireball ได้ Toilet Cat แล้วเราค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่ง นะครับผมว่าจะใช้ตัวอะไรยังไงนะครับแต่ณปัจจุบันตัวที่เราหาได้ดีที่สุดณตอนนี้สำหรับคนงบน้อยหรืองบมีจำกัดอย่างผมก็คงจะเป็นตัวระดับ Legendary ที่บอกไปให้ทุกคนรวมเมื่อสักครู่นี้นะครับ Toilet Cat นะครับผมพลังอยู่ที่ 80M ครับตัวธรรมดาถัดมา Golden 240M Rainbow 560M และ Dark Matter 1.6B ครับทุกคนไม่อยากจะคิดเลยนะครับผมว่าถ้าเป็น Shiny Dark Matter แล้วด้วยเนี่ยพลังจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับพลังเท่าไหร่ไม่รู้รู้แต่ว่าปาทีเนี่ยติด top 100แน่นอนครับ <laughs> ติดแน่นอนครับผมค่อนข้างมั่นใจนะครับทุกคนพลังสูงขนาดนี้นะครับและถ้าเรามี Dark Matter Shiny Toilet Cat ทั้งทีมอ่ะเอาที่หนึ่งของโลกไปเลยครับผมทุกคนณปัจจุบันยังไม่มีใครมีเยอะขนาดนั้นนะครับผมและผมคิดว่าคงไม่น่าจะมีใครมีจนหมดอัปเดตนะครับมันไม่ได้สุ่มง่ายแบบที่บอกนะครับผมสุ่มทีนึงก็ใช้เงินเยอะมากๆนะครับกว่าเราจะฟาร์มเงินมาได้แล้วมาสุ่มเนี่ยผมสุ่มไปประมาณ 10-20 ครั้งแล้วนะครับผม Fireball ยังไม่ออกเลยนะครับออกยากเหลือเกินนะมีเพื่อนๆคอมเมนต์บอกกันเข้ามานะครับว่าอัปเดตโลกใหม่ยีทเวอร์นี้มี Easter egg ซ่อนอยู่ด้วยนะครับเป็นคุณเพชรตั้นนะครับผมให้ผมไปลองหาดูผมลองหาดูแล้วนะครับหาทั่ว map แล้วด้วยหาไม่เจอครับผม <laughs> ไม่รู้ว่ามีเพื่อนๆคนไหนเจอกันบ้างหรือเปล่านะครับผมมีจริงไหมเนี่ยหรือว่าอำผมเล่นเนี่ยหาไม่เจอนะครับทุกคน Easter egg คุณเพชรตั้นเนี่ยผมเจอแต่ตัวนี้เนี่ยม้ายูนิคอร์นอยู่บนเนี่ยโอ้โหสวยมากเลยอ่ะผมอยากได้อ่ะทุกคนดูดิมีมงกุฎด้วย ว้าวใครติด top 100นี่รับไปเลยนะครับผม top 300ก็จะได้เป็นตัวเล็ก top 500ก็จะได้เป็นเจ้า Bobcat ตัวนี้นะครับผมและ top 1,000 น้องไก่กุ๊กกุ๊กครับเอาละครับคลิปนี้ก่อนจากกันไปฝากกดติดตามด้วยนะครับ